สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารคดีบ้านนาก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ
สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับดามิเช่นเคยนะครับกับช่องสารคดีบ้านนานะครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมนะครับมาชมต้นกวักพระพรหมป่าด่างนะครับต้นนี้นะครับผมทำการตัด ต้นตัดยอดไปที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับพอตัดยอดเสร็จนะครับเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมาเยอะแบบนี้เลยนะครับ เขาแตกหน่อขึ้นมาประมาณ1หน่อ2หน่อ3หน่อนะครับ2หน่อใหญ่1หน่อเล็กนะครับอันนี้หน่อเล็ก อันนี้1หน่อแล้วก็ หน่อนี้นะครับ1เฮ้ยไม่ใช่สิท่านผู้ชม4หน่อนะครับ3หน่อใหญ่1หน่อเล็กนะครับมีทั้งหมด4หน่อนะครับ ด่างทุกหน่อไหมเอ่ยด่างทุกหน่อนะครับอันนี้ใบใหม่ยอดนี้ครับ ด่างสวยมากครับท่านผู้ชมครับ นี่วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมา บอกเคล็ดลับการแบบเพิ่มจำนวนเนาะแบบง่ายๆเลยนะครับก็คือตัด ต้นไปชำนะครับตัดหน่อไปชำนะครับ ยกยอดนะพูดว่ายกยอด ที่จริงพูดว่ายกยอดก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าผมตัดแบบ เกือบแบบ มิดโคนเลยอะไรเงี้ยเหลือประมาณเนี้ยเล็กๆเองนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วเขาก็แตกหน่อขึ้นมานะครับก็เหลือข้อ ไว้ประมาณ2ข้อนะครับอันนี้เขาก็แตกตาหน่อขึ้นมา ไม่ใช่2ข้อสิมันก็ต้องเป็น4ข้อถึงจะได้4หน่อเนาะท่านผู้ชม 4ข้อนะครับอาจจะเป็นข้อเล็กๆเนาะ ก็ได้หน่อ ขึ้นมา4หน่อนะครับก็ได้จำนวนขึ้นมาใหม่นะครับ ก็วิธีทำจำนวนแบบง่ายๆนะครับวิธีการขยายแบบนี้ก็ถือว่า ใช้ได้ผลนะครับอันนี้ เหมือนเป็นการไล่ตาด่างด้วยเนาะท่านผู้ชมครับ ก็ได้ด่างหมดเลยนะครับ หน่อเดิมมันมีเขียวบ้างนะครับ แต่อันนี้ได้หน่อใหม่มาด่างทั้งหมด4หน่อเลยนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปทำตามกันดูนะครับก็ตัดแล้วก็ทาปูนแดงปกตินะครับอันนี้ ตัดปุ๊บทาปูนแดงทั้ง ต้นที่ตัดไปแล้วก็ บริเวณต้นต่อนะครับ ต้นต่อแม่พันธุ์นะครับเราก็ทาปูนแดงเพื่อป้องกันการเน่าเนาะการเกิดแบคทีเรียนะครับ ทำให้ ลำต้นเน่านะครับก็ทาปูนแดงด้วยนะครับถ้าใครตัด ตระกูลนี้ก็สามารถ ตัดได้นะครับ พวกเสน่ห์จันทร์ก็จะแตกหน่อเหมือนกันนะครับ พวกกวักพระพรหมปกตินะครับถ้าต้นมันเริ่มแบบ แข็งแรงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับต้นแข็งๆแล้วนะครับไม่ใช่ว่าอย่างอ่อนๆแล้วไปตัดมันก็ไม่ได้แบบตาหน่อนะครับ เราต้องได้แบบ ตาหน่อ แบบ เราต้องตัดแบบเป็นต้นนะครับถ้าเราตัดอ่อนๆเนี่ยไม่ได้แน่นอนนะครับต้องเป็นลำต้นขึ้นมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็มา พามาชมนะครับ มาชมว่าเรา ได้ยอดใหม่ที่ด่างสวยๆนะครับได้หน่อใหม่ที่ด่างสวยๆนะครับสีหน่อนะครับไปทำตามได้นะครับพี่ๆท่านผู้ชมครับ ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับถ้าใครสงสัยอะไรนะครับหรือว่าอยากให้แนะนำอะไรเพิ่มเติมก็ สามารถคอมเมนต์แนะนำได้เลยนะครับใต้คลิปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่องสารคดีบ้านนาครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ